กราบทักทายสบายดีพี่น้องป้องปายเบิดซุผู้ซุคนเนาะ มื้อนี้ก็มาพบกับน้องรัตน์สายกินอีกคือเก่าเนาะ แต่มื้อนี้เราบ่ได้พาท่านผู้ชมไปกินเนาะ เราสิพาท่านผู้ชมเข้าป่าไปหาเลาะเบิ่งเนาะว่ามันสิมีอิหยังแหน่ เพราะว่า สองสามมื้อมานี่ฝนตก เนาะ เราก็สิพาไปเลาะเบิ่งเพราะว่า เห็นเขาเจ้าถ่ายลงฟอกลงเฟซนี่แหละเนาะว่า เห็ดออกแหน่ เราก็อยากลองลองไปเบิ่งเบิ่ง บ่ค่อยสิได้ออกป่าพอเท่าใดดอกเนาะ เราบ่ คุ้นกับป่ากับดง ก็เลยไปอยู่หั้ก บ่ค่อย ส่วนหลายสิบ่มักจื่อทางเนาะ เพราะว่าเขาก็ สิว่าจั่งใดน้อ เขาแบบ พัฒนามาทางสวนทางอิหยังเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนเขานี่ล่ะเนาะ เราก็สิลงไปเพราะว่ามันสิคือเก่าอยู่ เพราะว่า ตอนน้องรัตน์ไปตอนนั้นหั้นมันป่าหลายเนาะ ป่าตึบว่าซั้น เราก็สิพาท่านผู้ชมไปเลาะเบิ่งเนาะ เราก็เตรียมเสียมไว้สองดวง แล้วก็ พร้า แล้วก็ของ ของแหย่ แหย่ แหย่ แหย่ไข่มดแดงเนาะ รังมดแดงเนาะว่ามันสิมีบ่ ก็ถือไปเผื่อในเทื่อว่ามันมีเนาะ เราก็สิถือน้ำไปนำเพราะว่าย่างลงป่ามันก็ ป่าเบื้องเบื้องลุ่มเนาะบ่แม่นป่าเบื้องเทิง เพราะว่าป่าเบื้องเทิงน้ำมันบ่เพียงพอเนาะ เพราะมันสูงมันเป็นเนิน เราก็เลยสิลงไปดมก่อน เพราะว่าถ้าเบื้องนี้ฝนตกอีกประมาณจักสองสามมื้อเดือนนี้เราก็เลาะเบิ่งได้เนาะ เพราะว่าน้ำอยู่นี่มันบ่เก็บเดะ มันเป็นโนนเป็นดินแร่บ่ มันลงบาดาลพู้นละเบิด มันบ่พอฮอด แต่พืชผักผลไม้นี่ก็ยังรดคุมื้อนะมันจั่งสิอยู่นะ คันบ่รดนี่บ่อยู่ บ่อยู่บ่ได้แบบคนเราคือกันแหละพี่น้องเอ้ย ขาดน้ำแม่นบ่ได้ตายเลย ก่อนสิไปรับชมเนาะ เราก็ฝากกดไลก์กดแชร์กด ซับสไครบ์แหน่เนาะ มื้อนี้บางเทื่อก็ อาจสิถือกล้องเองเนาะ บางเทื่อเลย เพราะว่าเขาก็คาไปนำกันอยู่หั้นเขาก็คา เพราะว่าน้องรัตน์นี่ก็หาบ่เก่งก็ เออสิไปถ่าย เขาเขาหาเขาเฮ็ดซะ <laughs> ก็ท่าชมไปนำกันเนาะ ไป นี่เนาะท่านผู้ชมเราก็ได้มาฮอดป่าแล้ว โอ้ยเหมือทางนี้ โอ้ยหนัก กระตาน้ำ กำลังฮอดทางเข้าป่าดอกหวะ บ่ทันได้ฮอด เออ
กิน
พี่ บ่มีคนนึ่งข้าวซ้ำบัดนี้
เก็บผักหักหนอ
<laughs> ผู้อยู่เรือนเพิ่นสินึ่งอยู่บ่เดะ
แม่แหงเบื่อให้มา ก็ถึงเขา
หั้นแหละจั่งว่า
หลักสวยหลักสวยอีได้ก็คุบไม่มาก ก็ได้อยากมาเลยอีดิจิขาดย่าง
โอ้ยเฮาใส่เพิ่นบ่ได้ได้ได้
เมียนดี
มึงก็เฮ็ดเองติเพิ่นว่าได้ไปทางกันโลดได้
เป็นปลาครับก็แบบเพิ่นบอกว่ามันเป็นตะพังพอดีนะ
อือ
เงียบจะดอก
บัดกินหั้นน่ะเนาะคือว่ามึงก็กินเองติคือบ่ว่า
บ่มีแม่งตักโตดมัน
ฮอดป่าท่านผู้ชมโอ้เหมือทางนี้รู้สึกว่าถูกแดดคือขาวๆ <laughs> เป็นนำกล้องบ่โอ้โหนึกว่าพระอาทิตย์ ตาจะบอดไหมเนี่ยแสบตาผมก็บ่ทันเก่าไอ้แกไปอยู่ไสแหละอุปกรณ์เราก็มีหลายสิ่งหลายอย่างเนาะท่านผู้ชมคือเห็นแต่กงป่าโอ้ยร้อนร้อนโอ้พูดแล้วว่า
เป็นมันได้ตัวจะจอยกอกกูโกกูโก
กกซังวะนี่เหมือนจะหอมดมเบิ่งอ้าคือหอมแต่ว่าคือกระสือนี่ท่านผู้ชมกระสือออกดาบท่านผู้ชมเราก็มาฮอดกอไผ่แล้ว
ไฟแห้งอยู่ซ้ำเนี่ย
<laughs> บ่มีหน่อบ่ป๊าดมันมันสิตายเด้อเดะนี่อืมบ่มีหน่อจ้อยไปบ่อนใหม่เรานี่ท่านผู้ชมเราก็มาฮอดกกมักยาง
ลายเด้อเต็มกก
ป่า
แม่นแต่ว่า
คือเออคือบ่มีหน่วยสุกกระดังเหิมบ่
เด้เต็มกก
เด้ทางหลังจ้ะฮะ
เออฮะ
กินบ่เป็นบ่
เนี่ย
อย่า
อย่าง
มันดิบไหม
มันบ่แม่น
มาอีหยัง มาอีหยัง
อ้าว
เฮ้ยบ่เห็นบ่กกเด้ออยู่บ่ย่างมันก็คือคืออะตัว
บ่
อ้าวบ่แม่นกกบักยางตั่ว
ว่าใบบักอย่างเขียวอยู่
อันน่ะกกอิหยังวะป๊าดเป็นธงท่านผู้ชมวันนี้เราจะพาทัวร์โอ้เมื่อยเดะอันนี้มันเป็นแบบดุมน้ำสร้างบ่ดุมน้ำสร้างบ่บ่รู้ฉันบ่รู้ <laughs> ขนาดอยู่กับป่าแบบลุ่มน้ำสางมันต้องแบบนี้ถ้าเบิ่งท่านผู้ชม เฮ็ดพอก็บ่เกิดเนาะเทื่อนี้ อ้าว คิดว่าลุ่มน้ำสาง แท้ๆหอยเขาขุด อืออยู่บนหินพุ่นท่านผู้ชมลุ่มน้ำสาง ทางไปป่าท่านผู้ชม พระมันก็สิบ่ก็อาจสิบ่อันนี้ พอรับชมเขาจะได้กะจั่งใดกะ อันนี้เด้อ อิหยังมีแต่อันนี้อันนี้ ปาดทิโธ่ไปย่างไปเบิ่นไป แหมนี่ท่านผู้ชมมาตั้งไกลแล้ว ยังไม่ได้กินอะไรเลย มาย่างป่าก็ไม่เห็นมี อืม เจอแต่ดอกไม้ป่า ดอกเข็ม ก็บ่ได้เนาะก็พอรับชม เจอดอกซากุระเมืองลาว ว่าซ่านบ่แม่นดอกอิหยังก็บ่รู้คือกัน
เอาไปยิงเอาไปกิน
กินสม
นี่ท่านผู้ชมเฮาก็มาฮอดมักย่างมักย่างอิหยังวะ
ส้ม อย่างต่าง
ย่างปลา
มักย่างปาก
อย่างต่างบุนะ
ย่างปลามันเป็นหมกย่าง
<laughs> มักย่างปาง มักย่างปลาหน่วยทอช้าง หันได้หมากสุกมันนี่นี่จังจังนี่ เอิ้นน่ะ
มันย่างเน่าตอนเดียว
อันได้เรื่องเรื่องอีกเฮิมๆนี่มันเฮิมเนี่ย
กินตัวเพิ่มอยู่นะเดี๋ยว
หลอกมันบ่เรื่องเหลืองเนี่ย
ลงคอ
ต้องกอกหรือเพียงมุมิติ
แต่ย้าน
จะดู
เด้
หน่วยเดืองมันบ่ถึก
อืม เว้ย
เอ้อ
หน่วยเลี้ยงตัวถือ
อู้ เน่าจ้อยข้างหนึ่ง มันสิบ่แค้นขนาดบ่คันว่าหน่วยเดืองถึก นี่ท่านผู้ชม เราจะกินยังไงได้ยินเสียงเด็กน้อย ไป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 โอ้ พุ่นน่ะพุ่นน่ะ ปาติโท อร่อยไหม <laughs> ยอด มะยางช้างป่า จะกล้ากินไหมเนี่ย หน่วยใหญ่จัง
โอ้เอาละมันเอาหนึ่งเอาละมันนะพูด
โอ้ มาเด็กหน่อย โดดไฟวะนี่
ไม่หน่อยมันก็ขึ้นได้ที่มันเนี่ยเกลือมันกับมันมันมัน
อ๋อมาขมแต่ไม่ได้
ขอเนี่ยบ่ได้บ่นี่
ลองจิบมัน
มันเป็นหยัง
ขม
เอา
ย่างเพราะนั้นมันสุก
ย่าง
จะมาเอาไปกินมาสิ
อืม
พี่จะมามาลิฟต์สิ
แล้วขอบ่ได้บ่ล่ะ บ่
โอ้มาเคลียร์ตัวมาลิฟต์เนาะพวกไหน
สิอยากขอนี่ดิสิ อืมให้ใหญ่ป่ะตัวนี้ ขอบใจเด้อ พวกจะมาสี่คนบ่นี่ ป้านคือจังไหนมาจังไหนนี่มัน บ่พากันดมบ่ ป้าที่โธจะพากันเมื่อใดบ่ได้ยังนี่ อ้า มันแต่ผู้ว่าซ้ำหน่อยเนาะ นี่ท่านผู้ชม เราก็มาห่อถ้วยแล้วแต่ไม่มีวี่แววว่าจะได้อะไรเลย โอ้ยก็ไปเขาจวดว่าด้วยวันตายเองวะ นี่ท่านผู้ชมดอกไม้นี่พูอีกลาย อีกลาย ไหวเนาะ <laughs> บ่ทันได้กินยังสามเอี่ยมเลย ทหารหน่อยโอ้บ่หน่อยดอกหกสิบโล โอ้ มาหาป่ามึงเด้เนาะ อือหือ ชั่วโมงนี้ดินน้ำคือสิดีดินผู้เดียวมันก็บ่ดีเนาะมันว้าเบ เดินอีกต่อไป ถ้าไม่ไหวเราก็กลับบ้าน จะสิไหลยังเมื่อเนี่ย <laughs> เดินแต่กระตุกน้ำเปล่าที่ถือมา
โอ้ยอยากให้เต็มเมื่อคือเขามีไปอยากนำ
ผมก็กินจนขาถอกนะมันก็บ่ ลงบ่เด้งอิหยังจังนี้ มันหนัก เข้าไปใส่แล้ววะ
ก็ตั้งไหนแล้วเพื่อ
<laughs> สิว่ามาซั่นนี่ก็ลงกัน สิสอดใช่ปะเพราะว่าสอดในบ้านเลย ในบ้านเขาไปทางนี้ก็ได้ที่เนาะ
โอ้เผื่อชงในบ้านไปตรงเลย
ไม่ใช่เรื่องง่ายพอสองกิโลพุ่น
อืม
ได้ ได้ไหมคุณพี่
ผมมียัง
นั่นนี่บ่ แล้วก็ข้ามมันไป อืม ล้างเก็บก่อน ถือโอกาส ไอ้โจ้ เนี่ยลงกันหรอมั้ย ถ้าอยากถอดไปทางกันเลยนะ
กวด
เงียบกิ๊บ ไอ้โต ข้ามคลอง
พี่มาขามเบื้องพี่
อุ้ย นิ่มๆเว้ย ไอ้ ชื่ออะไรวะ บงอี บริยานจักดีเด้อ ไปไกลๆ อุปสรรคมากมาย โอ้หนามใจ <laughs> ท่านพี่ใส่รองเท้ามาเพื่อ จะ อุโย เปียกนะเนี่ย ทำไมบ่อนตื้นทำไม่กล้าวะ นี่ท่านผู้ชม เออ เราก็มาพอมาเอียงวันนี้ หากอะไรวะ ไปหูคอมเมนต์บอกแน่ มักยังวะ นกกินบ่
ลงมาสิเจ ลงมาจี มีลงมานี่
ก็เม็ดกาแฟกับปานนั้นเว้ย ไผหูคอมเมนต์บอกแน่เด้อ ไปไว้มันเนาะท่านผู้ชม มันก็เลยแบบแห้งกระแล้ง มาก มากเอียงดำๆนี่ บอกเอ้ยแดม มากเอียงดำๆ คือหอยเหม็นนี่ มีแต่ควายขี้กระเดียน
ใหม่หม้อหนึ่งกับเห็น
หายาก ไม่แต่แบบเบี้ยมันบ่มัน เกิดเป็นใบเป็นใบ
ปัจจุบันทำไมกูสิลาย โอ้หนังก็ไม่มี
ตัด เด็กเด็กไป
อย่าพูดแนวนั้น
มันนี้ก็
พูดอย่าง
กูไม่รู้มันเป็นขวย
คุยที่โดวะ
ยังยังโซยัง
น้ำเดินหาเดินหกพวกตัวเองแบบโคจิโด อยู่น้ำหาทรายน้ำห่วยเด้
โอ้ยใส่อันเด็กโอ้นี่ท่านผู้ชมเราก็จะกำลังออกจากป่าเนาะ
อ้ายได้
เราไม่รู้เลยว่าเราได้อะไรบ้าง แต่ห้อยเกิบ ไม่มีอะไรเลย
เรารู้แต่ว่าเราจะตก
อ่า เราก็จะข้ามน้ำกลับไปอีกเนาะ บอนคอนบ่เนี่ย
เบอร์ที่ก้อนกินตกกัน
อืม ท่านผู้ชม โอ้ย แต่ย่านเนาะ
บ่ต้องยาก แต่เฮาบ่ปากกใหม่ต้นนี้นี่มันเฮาบ่ลง
ถ้าเอาปะเด้
ตกกระตกกระตก
อ้โยโยโย อะไรมันมันคืออะไรอันนี้ โอ้ยเนาะ
ปัดโจรผ่าน
มันคือโอนแท้
มันเป็นจะได
อ้าว
มันเป็นจะไดใส่มันเป็นจะได
เกือบก็เลื่อน เกือบก็เหมือน
ดื้อ
เกิดบ่ได้
<laughs>
โคตรนี่คือดื้อ
มันสิดีเลยนะ
ขี่ทางแอบเลยดิ เนี่ย เนี่ยที่เสียเนี่ย
เสื้อยังมาถามไปถามมา
มาออกกำลังกาย
ไปหมดหมด
ยา
อยู่อยู่ อยู่ โอ้โตโตโต มันต้องไต่อย่างนี้ มันถูกถูกวิธี เออ คิดว่าปล่อยให้อยู่คนเดียว แต่เนี่ยเอาเมื่อป้าได้ดิ ตายคักตายคัก ตายคัก ไม่ทันแล้ว ตายตายตาย นี่ท่านผู้ชมเราก็ได้การโหเราก็ได้ทำการออกจากป่าได้เนาะเพราะว่ามันไม่มีอีกอย่างให้เรา ไปเก็บหรือเด็ดมาเอาอืม <laughs> ขอผิดก็ขออภัย ถ้าก็ออกมาเนาะคันอยากกินบางอย่างก็มีแต่ไปซื้ออย่างเดียว ตามที่ อาจจะได้กินได้เนาะ โอ้ย เมื่อยเด้
โอ้เอ้ยมันกินกูดินะ
เฮ็ดนิดหนึ่งให้ด้วย
เพื่อนแพงใช้รถจอกกระพัน เพื่อนมาจอกกระพัน จอกสองพัน ท่านผู้ชมตอนนี้เขาก็มาเอียงมามาพักผ่อน กินต้นยังเบา
เจ้าของร้านเฮ็ดตาใหญ่ใหญ่
สุดโลกโลก
คนตาย เฮ็ดตาน้อยๆ
เรามาอุดอุนซอยเนี่ยดีว่าเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
อันนี้เฮ็ดตาโลใส่อยู่
น้องอ่ะ
ของอันพี่พัน
ต้องอ่านต้องอ่านวงผ่านเหรอ
แล้วบาสิพัน
อันนี้ก็ต้องอ่านริมที่พัก อ่ะ ผมลุ่มกันมันอ้วนพี่
คือขานี่พากันไปย่างแล้วก็
เดี๋ยวไปเรียนอยู่ผู้สลาวบ่ มาเดี๋ยวจะงงกระทอกระทะค่ะว่า จะลูกซองซีดอีกไหม แต่ยางให้พี่คือไอติมนี่มึง
อยากมาอยากยิ้ว
ตั้งน้ำเลย
ก็จะเห็น
ปั่นดูปั่น
เอา
ยังไง
สิ่งไหนยืนยืน
เอามาโซ่ในตี้น้ำแข็งใสก็ได้
โอ้จากเป็นใส
ตั้งวันนี้
อย่างนั้นเปียก
คงข่อยนุ่มได้ได้เด้อ
ได้อยู่เดียว บีบใส่เอา
ใหญ่อยู่แล้ว
บ่ได้นุ่มแม่ค่ะ
อยู่ในขาแล้วเนี่ย
นี่ท่านผู้ชมเราก็จะมากินน้ำแข็งใส เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านเนาะไปเมื่อ
เอาที่ขนมหมัก
น้ำบริจาคเลยนะ
ฮะ
เอาของเคี้ยวเนี่ยเอาไปไปเคี้ยว
ก่อนสิเมื่อเนาะเราก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วฝาก
กดหัวสิงไข่น้ำเนี่ย
แต่ก็ฝากติดตามคลิปต่อไปนะเนาะ
ไปปลามาบ่ได้อีสังแบบนี้
ฝากเบิ่งให้จบนะเด้อบ๊ายบาย